เธอจะไม่ง้อจะพอแล้วนะ No more No more เธอคงไม่ได้คิดอะไร การที่เธอ friendly กับใคร ตอนที่เขาเข้ามาตอนที่ยังสายตา ดูสดใส เขาคงเป็นแค่เพื่อนสนิท ขอโทษด้วยที่เข้าใจผิดพยายามไม่คิดแต่ก็คิดมากไป แค่ไม่ไหว ก็ห่วงตอนที่เธอใกล้ชิดเกินไป ห่วงตอนที่เธอชอบเอาใจใส่ให้กับใครใครต่อใครคนที่ไม่ใช่ฉัน เธอจะไม่ง้อจะพอแล้วนะ เธอจะไม่แค่ต้องพอหรือเปล่าเพราะคนที่คิดคงมีแค่ฉัน เธอคงจะไม่รู้สึกอะไร เธอจะไม่ง้อก็พอแค่นี้ เธอได้หยุดคิดมากมายเสียที เพราะว่ายิ่งคาดหวังเท่าไรก็ยิ่งเสียใจ เธอไม่คิดอะไรก็ไม่ต้องง้อ แค่ก่อนที่เธอทำเรื่องราวเธอคงเป็นคนเปิดเธอไม่ควรจะรอให้ฉันเป็นคนบอกเธอไม่ลองเป็นฉันเธอคงไม่รู้หรอก โอ้ สบตากลายเป็นฉันที่ต้องหลับตาพยายามไม่เดินเข้าไปกลายเป็นฉันที่ต้องปวดใจทำแบบนั้นที่จริงก็ไม่ได้ผิดแต่มันเหมือนว่าเธอไม่ค่าสักนิดก็ห่วงตอนที่เธอใกล้ชิดเกินไป ห่วงตอนที่เธอชอบเอาใจใส่ ใครใครต่อใครคนที่ไม่ใช่ฉัน เธอจะไม่ง้อจะพอแล้วนะ เธอจะไม่แค่ต้องพอหรือเปล่าเพราะคนที่คิดคงมีแค่ฉัน เธอคงจะไม่รู้สึกอะไร เธอจะไม่ง้อก็พอแค่นี้ เธอได้หยุดคิดมากมายเสียที เพราะว่ายิ่งคาดหวังเท่าไรก็ยิ่งเสียใจ ถ้าไม่คิดอะไรก็ไม่ต้องง้อ ถ้าจะไม่ง้อก็พอแค่นี้ ฉันจะได้เลิกเพราะเสียทีต่อจากนี้จะได้ไม่ต้องสนใจ เธอจะไม่ง้อ พอแล้วนะเธอจะไม่แค่ต้องพอแล้วเปล่าเพราะคนที่คิดมันคงมีแค่ฉันเธอคงจะไม่รู้สึกอะไรเธอจะไม่ง้อก็พอแค่นี้เธอได้อย่าคิดมากมายเสียทีเพราะว่ายิ่งคาดหวังเท่าไรก็ยิ่งเสียใจเธอไม่คิดอะไรทำไมต้องง้อไม่ต้องง้อ ก็ไม่ต้องง้อ ก็พอแค่นี้เธอได้อย่าคิดมากมายเสียทีเพราะว่ายิ่งคาดหวังเท่าไรก็ยิ่งเสียใจเธอไม่คิดอะไรทำไมต้องง้อ
วันนี้บรรยากาศสดใสไหม มาฟังเพลงสบายๆกันดีกว่านะคะ
สดใสอยู่ ต้อนรับหน้าฝน และให้เข้ากับชุดน่ารักของเราวันนี้
ต้องค่ะ
พร้อมเลย Let's go. ชอบประโยคแบบนี้จังตอนฟังทำให้ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว Yeah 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 คนบนโลกมีมากมายคนในใจมีแค่เธอและเธอและเธอ Only you แค่ได้ใกล้เธอก็แค่นั้น You หนาวแค่ไหนหัวใจทำไมอุ่นหัวใจไม่อยู่ในใจหัวใจไม่อยู่ในเธอ Yeah Oh baby think about love Baby happy happy day special every day เธอคิดเหมือนกันไหม Yeah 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 Happy happy day every day อยากได้ทุกวันใช่ไหม Yeah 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 ทุกทีที่ตรงไกลคิดถึงหา I'm missing you ทุกโลกที่หัวใจมีแต่ you and you are รักคือลมหายใจมองไม่เห็นแต่รู้กันว่ามันมีอยู่นะ Yeah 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 โลกปีศาจที่ขึ้นมาเป็นคนธรรมดาที่น่ารักที่สุด Only you แค่ได้ใกล้เธอก็แค่นั้น You หนาวแค่ไหนหัวใจทำไมอุ่นหัวใจไม่อยู่ในใจหัวใจไปอยู่ในเธอ Yeah Oh baby think about love Baby happy happy day special every day เธอคิดเหมือนกันไหม Yeah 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 Happy happy day every day อยากได้ทุกวันใช่ไหม Yeah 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 ทุกที ต้องไกล จำให้ I am missing you หัวใจมีแต่ you are you are I say don't wanna be loved, I don't wanna be loved, I wanna be your baby. แค่เพราะเธอเป็นที่ที่เดียวที่ฉันพร้อมจะทิ้งใจ ไม่คุยอะไรก็รู้กันลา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 ไม่ต้องทำอะไรลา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 เธอจากใจก็พอลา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  Yeah, I love you every day. Happy, happy day, got you all of me day. Again, again, you're right. Yeah, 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 yeah. Happy, happy we day every day. ได้ทุกวันใช่ไหม Yeah, yeah, yeah. ทุกทีต้องไกล จำให้ I am missing you so close หัวใจมีแต่ you are you are.
สวัสดีค่ะ มาแนะนำตัวกันหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ คาร่าค่ะ
เราขอเท้าความก่อน
ขอเท้าความก่อน
ว่า
จริงๆแล้วคาร่านะคะ มีทั้งหมด 5 คนนะคะ แต่ว่าวันนี้อีก 2 คนติดภารกิจนะคะ ก็เลยเป็นตัวแทนมา 3 คนนะคะอ่ะชื่ออะไรยังไงกันบ้างเผื่อแบบคนยังไม่รู้จัก
ก่อนอื่นเลยขอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่งาน Praew Charity 2025 Growing Together นะคะ ไหนวันนี้ใครมาตั้งแต่เช้าบ้าง
โอ้น่าจะมาทันเห็นว่าเรา sound check ใช่ไหมคะจำได้น่ารักมาก
เขินๆเลยตอนนั้นหน้ายังเขิน
จริงค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาเชียร์ทุกๆศิลปินในวันนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่มางานวันนี้ด้วย เมื่อกี้เพลง Happy We Day มีเห็นตรงนู้นร้องได้ด้วยแบบเขา enjoy มากขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
น่ารักมากจริงๆโอเคอ๋อแต่เขายังไม่รู้ชื่อเราไงเราเร็วๆไหม
ใช่
ว่า Cake Roulette นะคะในเวอร์ชันเปียโนค่ะ Let's go.
ดูปฏิทินใกล้จะถึงเวลา It's time to celebrate
นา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 ทำอะไรดีนะนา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 อย่าให้บอกดีกว่า
One two three four five ดูสิมีอะไร One two Three, four, five, if you blow your mind ได้เวลามาเติมน้ำตาว่าในใจคนเดียวหรือเปล่า
ไม่ก็กำลังร้อง happiness start calling ให้นั่นเธอมาและมาดีมากมา coming ทำให้ลองใจดี baby what I'm doing
Right side, close.
Three, two, one, surprise sweet cake I made it for you. Ooh, ah, ooh, ah, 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 ooh, ah, ooh, ah. ก็เตรียมเอาไว้เธอมาลอง taste จะไม่จริงให้เธอจริงไม่แค่ Ooh, ah, ooh, ah, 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 ooh, ah, ooh, ah.
Surprise my sweet cake.
Ooh, ah, ooh, ah. Be my long time. Ooh, ah, ooh, ah. ให้ฉันเป็น your cake. Ooh, ah, ooh, ah. I'll be your sweet man. Ooh, ah, ooh, ah. Price my sweet cake. Ooh, ah, ooh, ah.
ลองให้มาลองเธอ
Ooh, ah, ooh, ah.
ให้ฉันเป็น your cake.
Ooh, ah, ooh, ah.
I be sweet man.
Ooh, ah, ooh, ah.
Surprise my sweet cake.
รู้ไหมต้องเตรียมไว้ให้ A little icing โรยเอาไว้ on the cake Lemon or shortcake cherry on top ที่บอกเอาไว้นะเดี๋ยวจะเสิร์ฟให้ all the day.
แบบ velvet หรือจะเป็นเค้กเค้กหรือช็อกโกอะไรชีเค้กก็มีเหมือนกัน
ใช่ไหมไม่ได้มีมากกว่ามาลองดูสักหน่อยไหมอ่ะโอเคฉันก็กำลังร้อง happiness start calling ให้นั่นเธอมาและมาดีมากมา coming ใช้ไม่ลองทีนี้ baby what I'm doing.
Right side, close.
Three, two, one, surprise, sweet cake I made it for you. Ooh, ah, ooh, ah, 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 ooh, ah, ooh, ah. ก็เตรียมเอาไว้เธอมาลอง taste จะไม่จริงให้เธอจริงไม่แค่ Ooh, ah, ooh, ah, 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 ooh, ah, ooh, ah.
Surprise my sweet cake.
เตรียมอะไรเอาไว้ให้เธอแบบเซอร์ไพรส์ที่เหลือก็รอแค่เธอลองมาเลยมาเลยมาลองลองชิมดู
ลองดูว่าเธอสิเธอจะได้รู้ว่าไม่ทำได้ I'm the
I'm ready for you.
Ooh ah, ooh ah, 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 ooh ah, ooh ah.
ก็เตรียมเอาไว้เธอมาลอง taste จะไม่จริงให้เธอจริงไม่แค่ Ooh ah, ooh ah, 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 ooh ah, ooh ah.
Surprise my sweet cake.
Ooh ah, ooh ah. Be my long taste. Ooh ah, ooh ah. ให้ฉันเป็น your cake. Ooh ah, ooh ah. I'll be sweet man. Ooh ah, ooh ah.
My sweet cake.
Ooh ah, ooh ah.
ลองมาลองเธอ
Ooh ah, ooh ah.
ให้ฉันเป็น your cake.
Ooh ah, ooh ah.
I'll be sweet man. Surprise my sweet cake.
ขอบคุณนะคะ วันนี้ทุกคนจะมีความสุขกันนะคะ ขอมอบเพลงนี้ให้เป็นของขวัญสำหรับทุกๆคนที่อยู่ที่นี่เลยนะคะ
ส